ขอเสียงคนสวยหน่อย ใครร้องได้ร้องช่วยกันด้วยนะคะ อ้าวฟังเอ๋ยฟังได้ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เด็ดพริก10 เม็ดยังเด็ด11เพราะเราเด็ดเกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญนะจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม คนตรงไหนสวยไม่บอกเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องปกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นสวยได้แอปมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ไผสิว่าบ้านนอกก็ทราบเพราะขึ้นชื่อว่านางฟ้านารถแห่ ไผบุรีมากันแล้วแต่โนสนโนแค่ อาตัวแม่เสีย สามารถเข้าไปฟังให้กำลังใจกันได้ทางช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official นะคะเข้าไปเล่นแผ่นเสียงได้ด้วยเช่นเดียวกัน สวยกว่านี้จะมีอีกไหม ตัวตรงนั้นสวยไม่เบาเพราะว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ร้องกันดังๆเอาสวย ตัวตรงไหนสวยไม่เบาเพราะว่า เอาอีกไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคน แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จังแม่นคนงามโนจังแม่นคนงามโนจังแม่นคนงามโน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 
และนั่นคือบรรยากาศนะครับพี่น้องบรรยากาศงานยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อรดีแบนด์ซอแอนเพิ่นไปแสดงคอนเสิร์ตนะครับอยู่งาน OTOP พุ่นเด้พี่น้อง OTOP ระดับประเทศ <laughs> โอ้ยOTOP MIDYEAR 2025นะครับอยู่เมืองทองธานีพุ่นโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับโอ้ยอีหลีนะครับช่วงนี้กลับมาปังกลับมาดังกลับมามีกระแสนะครับ จากบังเอิญมันได้อะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือที่สังเกตได้ก็คือชุดพี่น้องซอแอนนี่เพิ่นมีชุดสวยๆชุดงามๆนะครับ costume เพิ่นนี่สุดยอดอีหลีจัดชุดให้ซอแอนให้อรดีแบนด์นี่ทั้งทีมแดนทีมหยังนี่บอกเลยว่าตะการตาสวยงามนะครับ <laughs> โอ้ยมันก็เข้าองค์ประกอบทุกอย่างคนก็น่ารักนะครับเสียงก็ดีชุดก็งามมันก็จบสันตัวพี่น้องมันก็ work นะครับสุดยอดสุดยอดอีหลีสำหรับช่วงนี้นะครับพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้มีโอกาสไปเบิ่งไปเบิ่งเด้อนะครับ ใกล้อยู่หม่องใดไปเบิ่งอยู่หม่องนั้นสำหรับอรดีแบนด์แอนอรดี